คำว่าสละสละคืนคือ นะอยู่เพื่อทำ จำเพื่อละ สละเพื่อหลุด วิมุตติเพื่อสบาย ถ้าใครนะได้ รู้จักว่ายืนเดินนั่งนอนหรือทำอะไรอยู่ นี่คือกาย ทุกข์และสุขที่เกิดขึ้นมานั้นคือเวทนา สิ่งที่มากำหนดรู้นั้นคือสติ สิ่งที่พิจารณาเห็นนั้นคือปัญญา กิเลสที่เกิดขึ้นมานั้นคืออกุศลธรรม หรือนิวรณ์ธรรม ตัวเราของเราไม่มี นะครับ ก็ได้ฝากไว้นะ ก็จะให้พรนะเจ้หมวย แล้วก็ได้ให้มอบ สิ่งดีๆจากลายมือเรา นะ ก็ไม่ได้ทำให้ใครมักง่าย ไม่ได้ทำให้ใครมักง่าย มีน้อยคนมากที่จะได้ นะครับ เพราะว่า เขาเอิ้นว่า พระยังพรรษาหน่อยอยู่นะ แต่อันนี้ก็จะเข้า 10 พรรษา ก็ได้มอบให้เจ้หมวยไว้ เพราะว่าเจ้หมวยได้ไปช่วยหลายๆที่ ได้ไปบอกบุญ ได้ไปสร้างสาธารณประโยชน์ ได้ไปเผยแพร่ นะ อันนี้ก็จะมอบไว้ ไม่มีอะไรให้เป็นที่ระลึกนะครับ ก็ขอ มอบสิ่งนี้ให้เจ้หมวย อ่ะ